คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
สวีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมพบกับไอตีสล็อตไบแกนแจ็คพอตนะครับผม ก็ come on baby ready go กันดีกว่าก็อยู่กับ12 IWINR นะผมใคร BG Soft เหมือนเดิม มาดูกันว่ารอบบ่ายนี้มีอะไรดีมีอะไรโดน ก็อันดับแรกเลยนะผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใดนะดูว่าความบันเทิงเท่านั้นนะ อีกอย่างนะดูสิ มีอะไรดีอ่ะก็เราบ่าย3กว่าเลยดีกว่าก็นี่เลยนะครับผม2เกมนี้เลย เป็นมาจองภาค1กับภาค2ว่ะภาค1นะกับเกมหมูเกมใหม่นั่นเอง โอเคโอเครับได้อยู่ไม่น่าเครียด ลองเกมใหม่หรือว่าจะอะไรดี มาจองไหม แล้วเกมหมูดีกว่านะ เกมใหม่ ยังไม่เคยลองเหมือนกันไม่พูดไม่ได้เนี่ยหมายถึงไม่เคยลงคลิปให้ดูนะครับผมกับเกมนี้ ก็คือกูเล่นแล้วแหละแต่มันเกลือ <laughs> ขออนุญาตเลย300แล้วกันนะครับผมหมุนนี้ก็อีกนาน ขออนุญาตอาล้างหน้ากระดานบิด3บาทก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ อ่ะใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมลืมบอกเลยเมื่อกี้ ไม่แรกได้คลิปเลยนะปักหมุดไว้แล้ว หุย ยังไงวะ ก็คือ feature นี้นะผมก็จะเป็น scatter นะถ้าเราสเก็ตได้ scatter เท่ากับว่าได้ Y ได้ Y ก็คือได้ติดคำนวณ งงไหม งงไหมอธิบายถูกไหมกู ถ้ามี Y เท่ากับถ้ามี scatter เท่ากับมี Y ตรงตัวเอาง่ายๆแล้วกัน ประมาณนั้น <coughs> ก็คอยดูไว้เห็นไหมมันเป็น Y ให้ครับ แต่ถ้าครบ4ตัวก็ขึ้น free spin นั่นเอง ง่ายๆเลย สาระล้วนๆนะครับผมดอกนี้ยังไง เฮียก็คือติดคำนวณอยู่คูณ3ไป18 บาทก่อนเริ่มต้น ลำๆแหลมๆเอาโอเคลูกเอยังติดอยู่อย่างไว โอเคครับกระดิ่งระฆังยังไง เฮ้ยตังติดว่ะม้วนอะไรเขาเรียกว่าอะไรม้วนอะไรวะ ม้วนผ้า หรือว่าม้วนแบงค์หรือว่ายังไง <laughs> กลัวก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะเพิ่งเล่น <coughs> โอ้โห bigwin เชย ไหลจ้าดไหลจ้าด ว่ายังไงน้องรักอู้ลูกคิวมาอย่างไงครับลูกคิวนี่มีทุกเกมจริงๆลูกเอด้วย โอ้โหวายว่ะ เลมอนอุ้ยเลมอนไม่ติดช่องแรกนะครับผมถ้าเลมอนตกลงมาก็ยาวไปเพื่อน โอ้โหไม่มา <coughs> เจ็บคอเลยกูจังหวะนี้ลูกคิวครับผม อะไรต่อไหมระฆังทองยังไงเพื่อน คูณ3ตึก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  ตึกตึก scatter มาแล้วโอ้โหลงสวยซะด้วยแต่ว่าช่องที่1ช่องที่2ไม่มีนะ ถ้าลงแบบ1 2 3นี่น่าโอเคมากเลยครับ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงครับ scatter เกมนี้นี่เชื่อมสวยอยู่เชื่อมสวยอยู่ ก้นแบบเอาง่ายๆนะครับดู2ช่องแรกพอ ที่เหลือติดแน่นอน 1,000,000% ยังไง คูณ3 ดอก cover กูคูณ3ไปยังไงเพื่อนโชว์ลงเชอรี่ อีอย่างวะเนี่ย เพลงก็มันเหลือเกิน โอ้โหเหี้ยหมดไวใช่ไหม รวดเร็วทันใจฉับไว24ชั่วโมง42เน้นๆเนื้อไม่มีกลมไม่มีกลาง <laughs> ไอ้เชี่ย ว่าเกลืออีกแล้วแน่เลย ยังไงครับติดเลมอนแน่นอนจังหวะนี้ไม่ต้องถามหมอเลยหมอบอกแตกแน่นอนดอกนี้เรียบร้อยคูณ2ไป6คูณ2 12นะครับผมส่วนคูณง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนน้องๆหนูๆ <laughs> เฮ้ยระฆังทองสวยงามคูณ3ไปหนึ่งดอก28นะครับผม ใจเต้นตุบตับตุบตับอะไรวะนั่นน่ะ แป้งตลับแป้งเหรอ คล้ายๆตลับแป้งเลยนะผม192มา ได้อยู่นะ192เมื่อกี้ bet 3เองอู้ลูกเคต่อคูณ5สวยงาม เฮ้ย กูฟังเสียงตึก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 แล้วแบบหายใจไม่ออกไงมึง <laughs> แปลกกูต้องกลับมาเปิดเพลงแดนซ์อีกแล้ว ตึบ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 โอเค จบ248ดอกนี้โอ้โห ได้อยู่แหละไม่ได้เกียรติเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน ตอนนี้ก็หมุน bet 10เลยนะครับผม ค่อยๆเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยขยับมาทีละนิดเรื่อยๆขยับเข้ามาใกล้กันขยับความสัมพันธ์ของฉันและเธอย่างไงต่อครับผมเพชรมาแล้วจังหวะนี้ตัวแพงแน่นอน ดูแค่นี้ก็รู้ก็สวยงาม ลูกเอบวกมวนตังเปรี้ยงเข้าไปสวยงามพระราม9พระราม8เลยวันดอกนี้ เยี่ยมหยุดเยี่ยมยอด ลูกเคนะผมติดคำนวณต่อเนื่องกันเลย ตึบตึบตึบยังไงเรียบร้อย เรนจิน ขึ้นแล้วครับผมฟรีสปิน8หมุน น้องหมู ขอแบบเด็ดๆหน่อยรอบนี้ มึงมาเชื่อมแบบนั้นอีกแล้วโอ้โหมาข้างหน้าหน่อยขยับมาสักนิดก็ยังดีที่จริงอ่ะโอ้โหเชอรี่น้องรักสวยงาม96มาก่อนเลย ว่ายังไง มีอะไรต่อไหมโอ้โหเลมอนบอกเพชรตัวแพงครับผมเปี้ยงเข้าไป270แล้วยังไงต่อไหม เรียบร้อยไม่มี โอ้โหใช้ได้อยู่นะแต่ไม่เคยได้เกินคูณ5เลยกู 270นะครับผม70 บาทเยี่ยมเยี่ยม เอายังไงครับเอาให้ชัวร์เอาให้ชัวร์จะหมดแล้วจะหมดแล้ว โอ้โหได้มาเพิ่มแต่ว่าแถวหลังว่ะ โอ้ god โอ้ my god ไม่นะ ตัวแพง200คูณ4ไปดี800ไปอุ้ยคูณอีกครับผมคูณ5จังหวะนี้150สวย ได้อยู่ได้อยู่ขึ้น2แล้วขึ้น2แล้ว950นะครับผมดอกนี้ซีดเลยกูจังหวะนี้ ว่ายังไงดอกสุดท้ายแล้ว โอ้โหเสียดายมากเลยว่ะ วายเพิ่มมาแบบเยอะจัดอะ 1,320 บาทนะครับผมดอกนี้ เยี่ยมยอดเวเลกงเวเลกูดกันเลยมา เพลงดังจัดหูจะหนวกไหมเนี่ย เบาเสียงแป๊บ มาต่อไปเรามาซื้อฟรีสปินนะผม750มาแบบซื้อกับแบบไม่ซื้ออันไหนจะแตกดีกว่า โอ้โหเสียงดังแสบหูเหลือเกินกดปุ่มแป๊บ เปี้ยงเข้าไปเพชรครับผมโอ้สวยงามลูกคงลูกเคครับแต่มาทำไมชอบมาแถวหลังวะถามจริงเพื่อนแถวหน้ามันไม่มาเหรอถามจริง ขอแถวหน้าเนี่ยสักตัวหนึ่งอะแถว2ก็ได้เนี่ย2 3 4อะได้หมดเรียบร้อยคูณ2ไป142เอ้ย148 60คูณ3โอเคสวยงาม ลำโพงลำโพงระเบิดระเบิดระเบ้อยังไงต่อลูกจงลูกเจคูณ5ไปโอเพลงก็มันเหลือเกินเพชรมา25คูณ6โอ้โหตลับแป้งใช่ไหมใช่ไหมถาโอ้โหรัวๆเลยว่าดอกนี้สวยงามก็ซื้อดีกว่าว่ะเอาจริงๆ <laughs> เอาใช้เงินแก้ปัญหานะผม โอ้ย เป็นไงล่ะ980ไปสิ ซื้อ705นะครับผมมาดูว่าเท่าไหร่ บอกมาเท่าไหร่ ยังไง อ้าวเฮียเงียบแล้วว่า กินตุตุโอ้โห ซื้อ750นะครับผมก็ได้ไป 1,085ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็ยังดีกว่าแบบเกลือ ก็ประมาณนี้สำหรับเกมใหม่นะถือว่าโอเคอยู่นะผมแต่ว่ามันชอบมาแบบช่องหลังอ่ะ Y มันชอบมาช่องหลังอ่ะ รายการคำนวณก็โหลดช้าชิบหายเลย เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์นะผมพอดีเน็ตกากก็ขออภัยด้วยว่าจะให้ดู สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมก็เมนแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมลิงก์ด้านใต้เลย สำหรับเกมหน้าจะเป็นคลิปไหนก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย